มากันแล้วมากันแล้วจ้า เห็นไหมแม่ทำอะไร แม่ปอกหอมแดงอยู่ วันนี้ แม่ปอกหอมแดงทำอะไร แม่จะมาทำเมนูลาบอกไก่ รู้จักไหมเมนูย้อนยุคลาบอกไก่ ป๊าดนี่เลยลาบอกไก่เมนู ลาบอกไก่จ้า ลาบอกไก่จ้า เรียกอะไรของแม่ ลาบอกไก่แม่มีเรื่องเล่านะเรื่องนี้แต่แม่ไม่เล่าให้ฟังบอกแม่อายเอาเป็นว่าวันนี้แม่จะมาทำเมนูลาบอกไก่ลาบอกไก่ของแม่เป็นเมนูพิเศษเลยนะไม่ใช่ลาบอกไก่ทั่วไป แต่มันจะเป็นลาบอกไก่สไตล์คั่ว เดี๋ยวมาดูซิว่าลาบอกไก่สไตล์คั่วของแม่เนี่ยเป็นยังไง
โอเค
นี่เรามารู้จักวัตถุดิบทั้งหมดก่อนดีกว่าว่ามันใส่อะไรบ้างอกไก่นุ่มๆจ้านี่หนูจะเลือกเอาไก่บ้านหรือไก่เนื้อทั่วไปก็ได้ถ้าไก่เนื้อทั่วไปมันจะให้ความนุ่มและแห้งแต่ถ้าเกิดเราเอาในส่วนของอกไก่บ้านมันจะได้ความเหนียว แล้วนุ่มค่อยตามมาทีหลังมันได้สองอารมณ์แล้วส่วนผสมก็มีต้นหอม ผักชีฝรั่งหอมแดงสะระแหน่มะนาว น้ำปลาน้ำตาลนิดหน่อยพริกขั่ว ข้าวคั่ว พริกป่น พ่อแม่บอกตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเป็นลาบไก่สไตล์คั่วมันจะต้องมีน้ำมันแล้วเดี๋ยวมันมีทอดด้วยนะเดี๋ยวคอยดูว่าแม่ทอดอะไรบ้างเมนูนี้ทำตอนปีใหม่ก็อร่อยกินตอนไหนก็อร่อยงานเลี้ยงเยอะๆคนเยอะแยะอะไรกินได้หมดเลย
Okay.
เริ่มแรกเรามาเตรียมวัตถุดิบหลักกันเลยนี่แม่หยิบไก่มา หนูหั่นเลยนะ หั่นเป็นในส่วนของลูกเต๋า ลูกเต๋าอย่างนี้นะแล้วหนูจะสับก็ได้แต่แม่นะไม่อยากให้สับลองทำเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ดูนะถ้าจะให้อร่อย หนูใส่เครื่องในไปด้วยนะใส่ตับใส่กึ๋นใส่อะไรที่อยากใส่อ่ะใส่ลงไปที่มันเป็นเครื่องในอ่ะทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำหลังจากหั่นไก่อันนี้หนูต้องทำก่อนเลยนะคือหอมแดงหอมแดงปอกเรียบร้อยแล้วเนี่ยหนูซอย บางๆให้เท่ากันนะเพราะว่าเดี๋ยวในส่วนของหอมแดงแม่บอกเลยว่า เดี๋ยวเราจะเอาหอมแดงไปทอดเมื่อกี้นี้แม่เอาหอมแดงไปผึ่งเรียบร้อยแล้วหนูจะผึ่งใกล้ๆตัวก็ได้จะซับอะไรๆได้หมดเลยนะไม่จำเป็นจะต้องตากแดดจ้าๆก็ได้
Okay.
อันนี้เสร็จแล้วเราก็เตรียมส่วนผสมอย่างอื่นเลยนี่ผักชีฝรั่งต้นหอมเดี๋ยวเรามาซอยรอไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราคั่วไก่เสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถลาบได้เลยไม่ยากเลยเมนูนี้ แม่บอกแล้วว่าไม่ยากไม่ยากจริงๆนี่ ตัวผักชีฝรั่งหั่นประมาณนี้นะ หั่นเท่าเนี่ยอย่าแหลกมากนะ
โอเค
บอกเลยว่าอย่าแหลกมากเดี๋ยวเวลาเราคลุกไปแล้วเนี่ย มันหายเข้าไปในเนื้อไก่ไม่อร่อย นี่ ต้นหอมก็เหมือนกัน ซอยก็ไม่แหลกเหมือนเดิมซอยประมาณนี้ ไอ้สะระแหน่เนี่ยอย่าเด็ดไว้แม่บอกเลยว่าอย่าเด็ดไว้ทำเสร็จแล้วค่อยเด็ดโรยเพราะว่า มันเหี่ยวไวมากเลยน่ะไวมากๆเลยแม่ยังไม่แน่ใจระหว่างอันนี้กับอันนี้เนี่ยใครเหี่ยวไวกว่ากันแต่ระยะเนี้ยแม่คงเหี่ยวไวกว่าสะระแหน่แน่สะระแหน่กับสะระแหน่เนี่ยเรียกยากจังเลย ผักได้แล้วไก่ได้แล้วเดี๋ยวเราไปคั่วกันว่า ทำยังไงคั่วไก่ให้รสชาติของการที่เราคั่วมันยังคงเดิมความหวานของไก่อยู่ อย่าเอาไปลวกนะถ้ารวนได้แต่ห้ามลวกฟังนะรวนได้แต่ห้ามลวกแต่วันนี้แม่จะรวนสไตล์คั่วเดี๋ยวไปดูกันไป
Okay.
ก่อนที่เราจะเอาน้ำมันตัวนี้ไปคั่วไก่ เราทอดหอมแดงที่เราตากไว้เมื่อกี้นี้ก่อนหอมแดงหนูต้องทอดนะปกติลาบทั่วไปเราจะเห็นว่าเขาใช้หอมสดใช่ไหมแต่วันนี้สูตรของแม่รับรองเด็ดแน่ มันทั้งอร่อยมันทั้งหอมเดี๋ยวคอยดูนะแม่ไม่ปล่อยให้ใครง่ายๆนะเมนูนี้
Okay.
เดี๋ยวแม่จะทอดหอมแดงให้ดูว่าทอดยังไงให้หอมแดงแม่กรอบสวย โอ้ยแม่ร้อนแม่ทำอะไรของแม่เนี่ยเหงามั้งดูเอามือไปจับกับกระมังที่มันร้อนๆโอ้ตกใจหมดเลยโอ้ยร้อนก็ไม่บอก เจ็บด้วย ดูดิ โบราณเขาบอกให้ร้อนให้จับหูถ้าจะไม่จริงอ่ะที่จับหูหูก็พองเลยนะเนี่ย ป๊าดเอาไปวางเองไม่คิดว่ามันจะร้อนไวขนาดนี้ บาดแผล คราวนี้รู้ดีว่าหนักว้าย ล้อเลียนมันเนี่ย บาดแผลคราวนี้หนูจำไว้เลยนะสูตรเนี้ยไม่ให้ใครง่ายๆหนูต้องทำให้เหมือนแม่นะให้เจ็บได้อย่างนี้นะเนี่ยโอ้โหพองแต่ด้วยความที่รักค่ะทอดต่อเลยค่ะไม่หยุดนะแม่จะทอดหอมเจียวให้ดู นี่ หอมที่เราตากไว้เมื่อกี้หมาดๆเนี่ยเราก็ใส่ลงไปเลยอุ้ยพูดเยอะ น้ำมันร้อนน้ำมันร้อนน้ำมันร้อน ใส่ลงไปเลยนี่แล้วเราก็คนต้องค่อยๆคนนะไฟไม่ต้องแรงมากนะ ในขณะที่ทอดอ่ะแม่แนะนำว่าให้คนตลอดเวลานะมันจะได้สุกเสมอกัน นี่เหลืองแบบนี้อ่ะหนูดูเลยเหลืองแบบนี้นะพอแล้วนะคอยดูนะแม่จะเทแล้วนะความร้อนของน้ำมันมันจะทำให้หอมเจียวเมื่อกี้นี้ที่เราเห็นว่าเอ๊ะทำไมเหมือนยังขาวอยู่เลยแม่ไม่ขาวนะแป๊บเดียวมันจะเปลี่ยนสีนะลูกกระทะที่เราทอดหอมแดงเมื่อกี้นี้หนูไม่ต้องล้างนะหนูคั่วไก่ไปเลยเพราะว่าความหอมของหอมแดงที่เราคั่วเมื่อกี้มันยังคงอยู่หนูใส่ไก่ลงไปเลยนี่ใส่ไก่ลงไปเลย แล้วหนูคั่วเรื่องง่ายๆว่าลวนมันไปคั่วมันไป อย่างนี้เลยนะ เติมน้ำซุปได้นิดหน่อยเท่านั้น นิดเดียว ไก่จ้า ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ มันคล้ายชายเจ้าน้ำตา นี่ ไม่ต้องสุกมากนะเดี๋ยวแข็งแต่ก็ไม่ใช่สดิบจนเลือดแดงล่ะส่วนอกนะมันสุกง่ายลูกแม่บอกเลยว่าสุกง่ายไก่สุกสักประมาณ 80% นะลูกให้ไก่มันสุกสักประมาณ 80% เพราะว่าเดี๋ยวมันไปโดนน้ำมะนาวเอยอะไรเอยอีกมันก็จะสุกไปอีก แต่ถ้าสุกเกินไปก็แข็งไปอีกโอ้ยบอกแล้วว่าดู แม่เนี้ยทุกทีอ่ะ บอกแล้วว่าไม่ยากไม่ยาก ไม่เยอะเยอะทุกทีอ่ะ แค่นี้พอแล้วเรียบร้อย ปิดแก๊ส ทีนี้เรามาถึงวิธีการยำกันเลยอย่ายำเอาไก่ใส่แล้วมายำทีหลังไม่ได้นะนี่เลยต้องทำน้ำยำต่างหากดูนะโอ้ยแม่ตักน้ำปลานี่เลยไก่ประมาณนั้นน้ำปลาก็ประมาณนี้นี่โอ้ยเจ็บแม่บอกให้ลูกชายไปหาบัวหิมะให้แม่สงสัยจะไปถึงประเทศจีนก็ไม่
Okay.
ป่านนี้ไม่ได้เลยเขาบอกว่านักรบย่อมมีบาดแผลอันนี้ถ้าจะจริงต่อด้วยมะนาวเลยลูก เมนูแม่เนี่ยอะไรก็ใช้มะนาวมะนาวนะมะนาวเยอะจริงๆเลยมะนาวอันนี้ลืมต้นแล้ว นี่ถ้าลืมต้นแล้วน้ำจะเยอะอย่างนี้แต่ถ้าไม่ลืมต้นบีบเท่าไหร่ก็ไม่ออก ต่อด้วยน้ำตาลน้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนะลูกใส่พอให้หวานปลาแรมปลาแรมนี่ หวานแล้วก็ ละลายทุกอย่างให้มันเข้ากันอย่างนี้คนจนฝ่าเสียงน้ำตาลมันจะหายไปสังเกตไหมเวลาถ้ามันมีน้ำตาลอยู่เวลาเราทำอะไรเสียงมันจะเป็นอย่างนี้ พอน้ำตาลละลายหมดแล้ว หนูใส่พริกไปเลย ใส่ไปเยอะๆเลยนะ พริกที่เราคั่วเมื่อกี้นี่แหละเราก็เอามาโขก โขกหยาบมั่งโขกแหลกมั่งใส่อย่างนี้เลย นี่ โอ้โหแม่ทำไมใส่แดงซะขนาดนี้เห็นอย่างนี้เถอะเดี๋ยวมันถูกตัดรสด้วยข้าวคั่ว แล้วหนูก็นี่เลยข้าวคั่ว ใส่ลงไป ใส่ตอนนี้เลยแล้วก็คลุก คลุกทุกอย่างให้เข้ากันอย่างนี้นะเห็นไหมมันจะถูกดูดด้วยข้าวคั่ว ใส่ไก่ลงไปเลยลูกไก่ที่เรารวนไว้เมื่อกี้นี้ คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน หอมมาเลยอ่ะ เห็นไหมสังเกตไหม มันแห้งๆอารมณ์แบบนี้ หนูก็ใส่นี่ลงไปเลย นี่ นี่ ใส่ลงไปเลย ดูซิว่าแม่มีอะไรตั้งอยู่ข้างหน้า อันนี้หอมเจียวเมื่อกี้นี้ที่เราเจียวไว้เมื่อกี้นี้โรยไปอย่างนี้เลยนี่ โอ้โห เห็นไหมน่ากินไปอีก จากนั้นนี่ พริกทอด หนูก็โรยไปเลยนี่ แม่มีอะไรจะบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับที่แม่ไม่ได้บอกเมื่อกี้นี้ นี่ ใบมะกรูดทอดใบมะกรูดทอดใบมะกรูดซอยทอดลงไปนี่มันจะเพิ่มความหอมเลยนี่ แม่ไม่ได้บอกเพราะอะไรรู้ป่ะแม่ลืมไม่ใช่แม่เคล็ดลับอะไรหรอกแม่ลืมแม่นึกได้ นี่ เห็นไหมแล้วที่บอกอย่างหนึ่งว่าห้ามเด็ดไว้เด็ดขาดนี่สะระแหน่ดูจากเมื่อกี้นี้ เหี่ยวแล้วแต่ถ้าเกิดเราให้มันอยู่กับต้นของมันอย่างนี้นะแล้วมาเด็ดโรยทีหลังนะยังไงก็ไม่เหี่ยวเชื่อฉันยังไงก็ไม่เหี่ยวหนูค่อยเด็ดใส่ลงไปนี่ เด็ดใส่ลงไป เสร็จแล้วจ้าลาบอกไก่มาดูซิว่าเราจะลาบอกไก่ทั้งฟาร์มเลยหรือเปล่าแต่วันนี้แม่บอกว่า แม่ทนไม่ได้แล้วแค่เห็นน้ำลายก็แตกแล้วเวอร์วังอลังการสักขนาดนี้เดี๋ยวแม่จะชิมให้ดูว่ารสอะไรมารสอะไรตามก่อนนะ อร่อย เขาไม่ให้พูดตอนกิน เลยอยากพูดแล้ว เขาเคี้ยวนานรอไปก่อนเลยนะงั้นนะ อารมณ์มันเปรี้ยวมาตามด้วยเค็ม ปลาแรมปลาแรมด้วยหวานแล้วมีเผ็ดอีกโอ้โหแล้วนัวนัวลิ้นมากเลยหอมด้วยหอมเจียวใบมะกรูดทอด แล้วมีสะระแหน่ตามไปนะมันเย็นสดชื่นมากเลยเท่านี้ไม่พอเมื่อกี้นี้กินอย่างนั้นแต่แม่ว่ามันต้องเข้ากับอันนี้แน่นอนหนูหยิบมาเลยนะแล้วหนูก็จิ้มจิ้มเพราะว่าอันนี้ดูของแม่ มันแห้งมันแห้งจริงๆแม่ใช้อกไก่แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ใช้แบบคั่วนะมันนี่อย่างนี้เลยโอ้โหน้ำปั้นแบบข้าวเหนียวอย่างนี้นะแม่จะกินคำใหญ่อย่างนี้แม่ก็เกรงใจแม่เอาคำน้อยๆดีกว่าเดี๋ยวเขาว่าเอา จริงๆแล้วแม่กินไม่เป็นนะข้าวเหนียว โอ้จิ้ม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 จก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 เงี้ย อร่อยมากเลย แม่กินเสร็จแล้วไม่ว่าจะกินเปล่าๆแล้วกินกับข้าวเหนียวกินผักกินทุกอย่างแล้วอร่อยครบรสแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ด้วยนะกับข้าวกับแม่ครัวตัวดีวันนี้พลาดไม่ได้กับเมนูเด็ดๆอย่างนี้นะถ้ากดแล้วจะได้เคล็ดลับดีๆวันนี้แม่ไปละแม่จะไปฉลองปีใหม่ด้วยเมนูนี้ของแม่บ๊ายบาย